เก็บไปเช่นเดียวกับเอสที่เก็บไปถึง2เลยนะ2น็อกดาวน์จากตรงนี้แล้วเหลือแค่2ทีมแล้วมาดิครับทีมไทยสวนเลยจังหวะตะลุมบอลแบบนี้เข้ามาฟินิกกับคิปโปตรงนี้ได้มา1แล้วแต่คูสเก็บไปแล้วทีมไทยตรงนี้
หลุด สำคัญเลยตัวนี้อ้อมมาไกลมากครับ
อ้อมลึกมากดูจาก minimap ครับพยายามขับขยับขึ้นมาเรื่อยๆดึงเรียบร้อยนะเนียร่าตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ
ใช่ครับแล้วบุกขึ้นมาอย่างนี้ลูกซองเอาไม่พอครับโอ้โห นารูโชครับไปยิงงัดมาได้1แล้วเหมือนจะเป็น VIP ที่น็อกไป2ครับเหลือทาเลกับตัวของชาโดเท่านั้นชาโดตอนนี้ครับต้องรีบวิ่งเข้ามาช่วยเพื่อนแล้วครับแล้วโดนงัดเข้าไปเหลือชาโดคนเดียวเท่านั้นครับ
เทรดได้ครับ อุ้ยไกลเกินนะ
ชาโดเพื่อนตอนนี้เพื่อนจะไม่ไหวแล้วชาโดขึ้นมาช่วยหน่อยโอ้แล้วเป็นซันในในมือเอาแล้วท่านผู้ชมนะครับผมตรงนี้ผมบอกเลยว่าไม่ไหวไม่ไหวหรือเปล่าไม่ไหวหรือเปล่าแล้วโคโน่เข้ามาหนึ่งทีแล้วระยะใกล้ๆอย่างนี้โดนลุมยิงเรียบร้อยจบอันดับ11ไปเลยครับ
เอ้ยเอ้าไมเฟส
VIP นะครับผมโอ้โหแล้วแกลงมาแกหาเรื่องเขาไปทั่วเลยครับแล้วกำลังจะเจอกับ
โอ้
FR หรือว่า First Rider นั่นเองครับมี M79 ด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ไอวอลแตกครับ
เหมือนจะง้างอยู่ครับตอนนี้ครับรออยู่ครับแล้วปลุกโถมเข้ามาอย่างนี้ครับแล้วโนบลูครับโอ้โหยิงงัดไปก่อนงัดตัวเองครับโนบลูครับ
ไกลโหดจัด
แล้วโจ๊กเกอร์ครับงัดเข้ามาถึง2ตรงนี้ครับผมแล้วเข้ามาซ้ำโดยตัวของจาป้าตรงนี้แล้วจาป้าโดนเข้าไปอีกหนึ่งโดยตัวของโจ๊กเกอร์เอาแล้วคนเดียวจะเป็นพระเอกหรือเปล่าแล้วเรื่องที่จะชุบก่อนครับเอาชัวร์สำหรับตัวของเฟิร์สไรเดอร์ตรงนี้
อ้าว เหลือหนึ่งครับ เอสตามมาหลังอ้าวไปโดนสไนด์อะ
เอาไปแล้วหงายหลังก๊อตคิวมาจากไหนไม่ทราบครับพี่บอลครับบาเลตทะลุเข้ามาก่อนหนึ่งทีเรียบท่านผู้ชมครับแล้วโจ๊กเกอร์ปิดก๊อตคิวไป
โอ้โห
FX ฟูโซจบอันดับ 10แล้วอุ้ยเกือบขาดครับช็อตนี้ครับยิงเข้ามาโค้งๆก่อนครับท่านผู้ชมครับไอวอลยังมีอยู่แล้วเหมือนดวงจะยังเข้าข้างเขาอยู่ครับ
เอ 79ครับหลัง โอ้โห เป็นช็อต
ระเบิดสแปมเข้ามาตรงนี้ครับเหมือนจะพยายามที่จะโถมเข้าไปด้านหน้าครับแล้วมี M79 อยู่ครับพี่บอลครับแล้วขยับเข้ามาอีกนิดชิดๆเข้ามาอีกหน่อย
โอ้นี่เดอะคูสนะ
M79 เดี๋ยวคุณเรียบร้อยด้วยตัวของบลูสไปก่อนครับแล้วซ้ำออกจากเกมไปครับมาแล้วคิวที่2จากฟินิกซ์ฟอร์สครับ
ใช่ฮะ
มาช้าแต่มาชัวร์ครับตรงนี้ครับแล้ว M79 ได้ตัวของหยวนไปอีกหนึ่งจากฟินิกซ์ฟอร์สตรงนี้ครับ
แถวหน้าจากทีมไทยฮะสองคนนี้ครับผมก็เป็นไงบ้างเราเก็บไปได้เดอะคูสนะเก็บไปถึง2แล้วฮะ ทีมไทยตอนนี้ฮะ
เอาแล้ว รอลุ้นกันเลยครับพี่บอลครับ kill feed เด้งขึ้นมาถ้าฟินิกซ์ฟอร์สอยู่ด้านซ้ายมือคือโล่งอกแน่นอนครับตรงนี้แล้วเป็นตัวของออมบักได้ตัวของคอมเดมไปก่อนครับท่านผู้ชม
โอ้โลโก้มันคล้ายกันจริงๆฮะ
แล้วดาร์คครับได้ตัวของออมบักไปครับ trade คืนกลับไปได้ LGDS เหมือนจะขยับเข้ามาไม่ได้มากกว่านี้ครับพี่บอลครับ
ใช่ฮะหลายทีมตอนนี้มีแต้มอยู่ในมือค่อนข้างที่จะเยอะตอนนี้สเปรย์พี่พยายามที่จะเก็บทางฝั่ง
ฟอยครับช้าแต่ชัวร์4
โอ้โหตำแหน่ง
kill มาแล้วดาโกโดนเข้าไปก่อน1ทีเหลือแค่โจ๊กเกอร์คนเดียวเท่านั้นจะทำช็อตปฏิหารเหมือนเมื่อสักครู่ได้หรือเปล่าครับแล้วระเบิดย้อยๆเข้ามามันยังไม่ลงแหล่งครับท่านผู้ชมครับพันยาเข้าไปก่อนตอนนี้ยามี6ไอวอลเหลือแค่1ครับ
เฟอร์เดอร์ครับ ยังปั๊มอยู่แล้ววงบีบมาที่เราด้วยฮะดูฮะใน minimap ตรงนี้ฮะฟินิกฟอร์สอยู่ด้านในถึง2คนแล้วเป็นตัวของแลมโบ้แล้วก็เดอะคูสด้วยฮะ
เอาแล้วท่านผู้ชม เอาแล้วโจ support จากด้านหลังไกลๆตรงนี้ครับ kill feed เด้งขึ้นมารัวๆครับน็อกดาวน์แต่ยังไม่สามารถที่จะซ้ำได้ครับแล้วตัวของซีเข้ามาแล้วครับผมหรือว่าไซเลนนั่นเองนะ
เอาวงบีบแล้วครับ
เอาแล้วตรงนี้ครับขยับเข้ามาเรื่อยๆครับสำหรับตัวของซีครับสกายต้องบีบเข้ามาด้วยพร้อมกับวงตรงนี้ครับและเดอะคุดรอรับหลังอยู่เดอะคุดได้ตัวของสตรีทหงายเข้าไปก่อนหนึ่งทีกำระเบิดก่อนกำระเบิดแล้วยังไงเดอะคุดด้านหน้ามีด้านหลังมีเอายังไงดี
โอ้
FR ถูกปิดไปจบอันดับ7 แล้วระเบิดเข้ามาลงแหล่งตรงนี้ครับ
โดนอะไร ใช่ฮะ โอ้โหสวยจัดฮะ
ได้เพิ่มเข้าไปแล้วจบอีโวจบอันดับ6ไปครับตรงนี้ครับฟินิกฟอร์ 8 kill เข้ามาแล้วแล้วกระโดดเข้ามายิงอีกหนึ่งทีครับ
โอ้ฟินิกฟอร์ส ของจริงฮะ
เอาสุดๆครับสำหรับฟินิกฟอร์ครับตรงนี้แล้วเข้ามารัวๆครับผมมามอบแต้มให้กับฟินิกฟอร์ตรงนี้ครับ
เก็บได้อีกแล้ว
โจนาได้ตัวของวานิชไปอีกหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ
โอ้โหก็มาดิฮะกับจังหวะแรกแบบนี้ฟินิกฟอร์สตำแหน่งดีขยับเข้ามาแล้วสำหรับด้านในด้านหลังตรงนี้แล้วจังหวะการไล่ต่อเนื่องกันติดเดอะคูดครับอยู่ถึง2มีเอสเข้ามาถึง3คนนะแต่ด้านซ้ายเองก็ติดไซเลนเหมือนกันนะเอาแล้วทีมไทยเหมือนจะอยู่ตรงกลางฮะ quadra kill ของเดอะคูดต่อเนื่องเลยฮะ
สามทีมตรงนี้ครับสามทีมตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับแล้วระเบิดเข้ามาได้โจนาก่อนแต่ไม่เป็นไรครับรีกลับมาใหม่ครับไอวอลเข้ามาหนึ่งทีครับผมแล้วเข้ามาช่วยเล่นกันก่อนครับ
โอ้โจนะ แลมโบยังอยู่
regroup กลับเข้ามาครับสำหรับฟินิกฟอร์สครับตอนนี้ครับ
เจอแรมโบ้อาฮีอาฮีตรงนี้ไปอย่างต่อเนื่องด้านหลังฮะใส่ได้จะเข้ายังไงดีแต่ว่าตรงเอสเองต้องการตลบหลังแล้วเก็บไปได้อีกหนึ่งฮะทิกิ4-4-4ตรงนี้เก็บไปที่เดียวเอสที่เก็บไปถึง2เลยฮะ2น็อกดาวน์จากตรงนี้แล้วเหลือแค่2ทีมแล้วมาดิครับทีมไทยสวนเลยจังหวะตะลุมบอลแบบนี้เข้ามาฟินิกกับคิปโปตรงนี้ได้มา1แล้วแต่คูสเก็บไปแล้วทีมไทยตรงนี้มีโอกาส
ลุด ช็อตนี้ท่านผู้ชม
ได้ Booyah แน่นอนนะสำหรับแต้มแรกตรงนี้
และเรียบร้อยครับผมก็อตคิวครับเก็บตัวของเนียร่าไปได้ครับตรงนี้น็อกดาวน์ลงไปครับชุบขึ้นมาได้อยู่ครับเนียร่ายังได้กลับเข้ามาเล่นในเกมต่อครับตรงนี้นารูโชครับและรวมถึงจาป้าตรงนี้ครับ เล่นใต้เนินครับตรงนี้ครับจาป้าครับแล้วเหมือนจะเจอกับกีกแฟมครับกีกแฟมด้านหน้าโดนยิงไปค่อนข้างเจ็บทีเดียวครับแล้วอาเบสเก็บตัวของโนด้าจากทีมลอชมาได้ครับน็อกดาวน์ลงไปตรงนี้แล้วคาอูนครับ M79 ครับได้อาเบสกลับคืนกลับไปแล้วคาร์ลอสตรงนี้ระเบิดเข้ามาได้แอมซาซ่าไปอีกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับแล้วยิงเคาะมาตรงนี้เอ็กแซครับได้คาอูนกลับคืนไปครับแล้วนี่ครับ ไซอาร์ครับเก็บไปได้อีกหนึ่งครับและระเบิดเข้ามาอีกหนึ่งและ FR จบอันดับ10ไปเลยครับท่านผู้ชมครับและไซเลนสกายเก็บไป2น็อกดาวน์ตรงนี้แล้วโครนอสครับเก็บตรงโชยูไปได้ครับแล้วสกายเก็บตรงสตรีท triple knockdown นะท่านผู้ชมครับคนเดียวจะเก็บทั้งตี้ให้ใจเย็นๆก่อนนะตรงนี้
โอ้โห
แล้วไซอาร์ครับเก็บอาปิสไปได้ครับจากตัวของกิ๊กแฟมครับแล้วคาอูนครับผมซ้ำไปเลยครับและอีท่าครับเก็บไปอีกหนึ่งครับแล้วจาป้าครับท่านผู้ชมนะ
ตัดไปครับลาวส์กับเอสครับตัวเต็งทั้งนั้นเลยครับตัดกันเองไป
โอ้โหแล้วฟังกี้เอ็มครับได้มา1ครับวิวครับได้ตัวของนารูโชมาด้วยครับแล้วไซอาสตรงนี้ครับเก็บมาอีกหนึ่งครับแล้วก็อตคิวครับได้ตัวของเอท่าไปครับแล้ววิวซ้ำออกจากเกมไปครับแล้วก็อตคิวได้ตัวของโลโลมา
ขวาครับแต่ว่าดูไม่ต้องทันแล้วตรงนี้มาดูก่อนดีกว่าฮะ
โอ้โหแล้วทีมเอสตรงนี้ครับเข้ามาโดนน็อกไป2ก่อนแล้วทิกิตรงนี้ครับกำลังจะล่วงลงไปครับเหลือคาร์ลอสคนเดียวเท่านั้นครับคาร์ลอสครับเวกเตอร์อาคิมโบตรงนี้ไหวหรือเปล่าแล้วลูกเข้ามาก่อนได้ตัวของโครนอสไปก่อนครับเอาแล้วครับกำลังจะวัดกันตรงนี้ครับคาร์ลอสฉลับเข้ามาพยายามจะชุบเพื่อนอยู่เขาเห็นตำแหน่งครับ วิวบอกว่าไม่ยอมง่ายๆครับตรงนี้แล้วมีคนกระโดดมาแล้วเป็นโนด้าโนด้ารอสะบัดอยู่ช็อตนี้โนด้าบอกว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเล่นกันก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วหมับเข้าให้ครับกันครับแล้วฟินิกซ์ฟอร์ติด top 4อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้ว
ใช่ครับ
ฟรูโซมาตรงนี้ครับแล้วเคาะอยู่ด้านบนเคาะอยู่เคาะอยู่มาดีครับ HQ ครับ HQ เลยครับผมแล้วโนบลูครับตรงนี้ได้ตรงไทสันไปก่อนครับผมกอซ่าเคาะเข้ามาหนึ่งทีพยายามจะชุบอยู่พยายามจะชุบแล้วเขายิงกบไม่พังแล้วโนบูครับได้ไทสันเข้าไปอีกหนึ่งรอบครับแล้วเดี๋ยวคุณเข้ามาแจมครับได้ตัวของนีโอเข้าไปอีกหนึ่งครับน็อกดาวน์ลงไปแล้วซ้ำไปเลยครับ1
เฮ้ยเดอะครูซ โอ้
kill มาแล้วครับจากตัวทางด้านของฟินิกซ์ฟอร์และโนบูครับเก็บตรงไทสันไปได้อีกหนึ่งครับ11 คนเท่านั้นครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับแล้วฟินิกซ์ฟอร์กำลังจะเข้าวงเข้ามาเรื่อยๆครับมีโอกาสที่จะคว้า Booyah เหมือนกันครับผม
ใช่ครับวงไปอยู่ที่โซนของ HQ Esport ครับแต่ว่า HQ Esport นั้นเหมือนจะคุมวงไม่อยู่ซะแล้วครับเหมือนจะจบด้วยตรงนี้ฟาเกมครับโดนปิดไปด้านบนครับยังคงมีฟุโซกำลังจะไหลลงมาพร้อมกับลาวส์ครับ2ทีมจากบราซิล
เดอะคูดของเราครับก๊อตเราครับเก็บไปวอลมาหนึ่งครับแล้วเห็นข้างใต้อย่างนี้เอาชัวร์ก่อนครับโคโนกดให้หมดครับแล้วลงมาสบายหนึ่งทีแล้วอาร์เทมิสไม่รอดครับลงไซอาร์เก็บไปแล้วจบอันดับ4ไปครับสำหรับ HQ ครับท่านผู้ชม
วงมาแล้วครับเดอะครูซครับต้าตรงนี้2บราซิลกำลังจะลุมทีมไทยอย่างฟินิกฟอร์สด้วยครับ
แล้วเข้าวงมาได้อยู่ครับฟินิกฟอร์ตรงนี้ครับอาจจะรอรับดีๆมองหาตำแหน่งเล่นดีๆหน่อยครับฟินิกฟอร์ครับด้านบนมีตัวของเราครับแล้วก็มีตัวของฟูโซนั่นเองครับท่านผู้ชมครับแล้ววงบีบเข้ามาอย่างนี้ครับ7 kill ครับฟูโซโดนยิงเคาะมาจากด้านข้างเหมือนกันครับผมเป็นตัวของเราครับขออภัยด้วยครับแล้วมา1ตรงนี้เรียบร้อยน็อกไป2ท่านผู้ชมเหลือโนบูคนเดียวเท่านั้นครับแล้วฟินิกฟอร์สเอายังไงดีตรงนี้แลมโบ้เก็บไปได้อีกหนึ่งท่านผู้ชมครับ3
โอ้
Booyah กำลังจะมาท่านผู้ชมแล้ว5 kill มาแล้วตรงนี้ไปแล้วครับฟูโซครับจบอันดับ3ไปแล้วตามมาอีกหนึ่งหรือเปล่าอยู่ด้านนอกวงอย่างนี้ยังไงก็ไม่รอดครับฟินิกฟอร์สกำลังโถม
มา เฮ้ย เฮ้ย
แต่บอสสกายยังไม่จบ fight กับตรงนี้เลยฮะ
ใช่ครับผมแล้วบวกกันหนักแบบนี้ฟินิกฟอสตั้งแนวรับรอแล้วครับผมแล้วเป็น double knock จาก BS ชินหรือว่าเบิร์ดเดอร์สกายทิปเกียวมาปิดเหมือนกันครับโอ้แล้วตรงนี้ครับคีกจบอันดับ9โดยทีมไซเลนจากรัสเซีย
แลมโบ้มาแล้ว ใช่ครับมีทีมไทยแจมอยู่ฮะกับจังหวะตรงนี้ดูฮะตำแหน่งใน minimap ตรงนี้เนี่ยฟินิกฟอร์สขยับเข้ามายิงเหมือนจะเป็น kill ของแลมโบ้ที่ steal ได้มัน1 kill เหมือนกันนะ
ใช่ครับพี่บอลครับแล้วตรงนี้วง4ครับผมฟินิกฟอสยังคงอยู่ขอบวงพร้อมกับทีม VIP จากอาหรับครับ
โอ้โหอาหรับมามุมแบบนี้แล้วดูฮะชิน
โอ้
M79 ต่อเนื่องเก็บ IL ซาซ่าตรงนี้ไปบอร์เดอร์สกายเหมือนจะไม่รอดฟินิกฟอร์สเข้ามาขยับมาแจมคิว HQ Sport เช่นเดียวกันนะตอนนี้ตามหลังมาติดๆนะ
ใช่ครับผมแล้วฟินิกฟอสแรมโบ้ครับมาแล้วครับ1 kill แรกครับเก็บ BO จากทางเบิร์ดเดอร์สกาย
โอ้ อาฮิอาฮิเลยฮะแบบนี้
โอ้แล้วมาหลอมมาครับสำหรับฟูโซเจอกับทางด้านของอีโวซีวายครับผมอินโดยังคงเจอกับ 2บราซิลและถล่มเข้าไปแบบนี้ครับเจอบราซิลตัวเต็งครับปิดไปแล้วแรมโบ้ปิด
โอ้โหไม่ต้องไป โอ้
BO ไปได้1 kill ด้วยจากระเบิดครับมาแล้วครับผมฟินิกฟอส
บราซิลของจริงด้วยฮะจังหวะได้เห็นปาระเบิดยัดไปที่โซนของมิสเตอร์ไฟท์แล้วคนสุดท้ายตรงนี้วิ่งมาน่าจะรอดยากฮะมี2แค่ทางเลือกเท่านั้นเองฮะฝืนเข้ามาอยู่ด้วยตรงนี้ฮะเจอตัวของฟูโซ่ค้ำอยู่น่าจะรอดยากมากกับตัวของอีวอสดีวายฮะ
ใช่ครับผมแต่ว่าทีนี้ตรงนี้ยิงตัดเข้าไปครับแล้วสกายริกครับเก็บอบูไปครับแล้วเรียบร้อยอีโวดีวายจบที่7
เนี่ยเราตัดครับ ฟูโซโดนไซเรนจี้อยู่ไซเรนตอนนี้มี7 kill ฮะไม่น้อยหน้าเลยฮะสำหรับทีมนี้ไม่ได้มาเงียบๆครับ
ใช่ครับผมจะพร้อมจะฟาดทุกอย่างครับตรงนี้ครับข้าศึกแนวหน้าครับ ตัดมาครับแล้วสกายริกน็อกดาวน์มาโดยโจนา headshot เข้ามาจากระยะไกล
มาดิฮะสกายฮะ
โอ้ ไปอย่างต่อเนื่องครับและดีลองครับเก็บอาร์เทมิสมาครับได้มา2 kill กำลังจะปิดฉากและโซนพื้นที่วงที่
โอ้
5 ยังคงเข้าฟินิกฟอร์สอีกเช่นเคย
โจนะอีกแล้วฮะดวล1 ต่อ 1กับสกายที่เป็นมือ sniper ตรงนี้เลยด้วยดูห้าตัดมาที่เด็กหลงฮะทีน่า
โอ้ดูครับ ยิงฟรีจัดเลยครับฟินิกฟอร์สตอนนี้มี3 kill แล้วครับผมแล้วเจอลามาโซไปน็อกดาวน์ไปได้ครับสำหรับทางแฟกครับจากฟูโซแต่เดมาโซเก็บซ้ำกอสคิวไปได้แล้วฟูโซจบอันดับ 5 ปิดท้ายโดยเดอะครูซเป็นคนฟาดไป
ดีเลยฮะแบบนี้ฟูโซจบตรงนี้ไปที่4เป็น HQ Esport ฮะ
ยาว ไป โอ้ตรงนี้ครับพี่บอลบอกเลยว่ายาวไปยิงฟรีมาก3ทีมสุดท้ายแล้วมุมดีมากครับสำหรับฟินิกฟอร์สเก็บดีๆไปไซเลนไปแล้วก็แบบนี้ไม่เหลือแล้วฟินิกฟอร์สยังตรึงทีมกำลังกันดีจะดันเข้าไปดันเข้าไป double knock ระเบิดมาจากโจนาและพร้อมจะปิดฉากตรงนี้ไล่เข้ามาไซเลนจบไปแล้วและเหลือกับ
โอ้โหดูดิดูดิ ก็มาดิฮะ โดนล้วงมาโอ้ยระเบิด สวย เหลือมีโอกาสคว้าที่หนึ่งอีกรอบนึงครับ
VIP กับฟินิกฟอร์ส VIP กับฟินิกฟอร์สครับง้างระเบิดเดอะคุดขอสักลูกขอสักลูกโดนอยู่โดนอยู่ได้มาสเตทานเอกลงไปตรงนี้
เดอะคูสวยครับ
ดีลองมาตัดขวาตัดไม่ได้ดีลองล็อกดาวน์ตรงนี้แล้วระเบิดยังคงมาอยู่8
ระเบิดยัดรัวๆ โอ้ยระเบิดโดนสอง
kill ฟินิกฟอร์ส8 kill ฟินิกฟอร์สขออีก 2 ขออีก 2 1 Booyah เป็น2
โอ้ยคนเราเยอะกว่าครับ โจนาไปแล้ว
บูแล้วมาโจนะตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายจินรามาท่านิติจาลงเรียบร้อยแล้วเป็น
ได้สวยเหลือหนึ่งตัวเดียว
Booyah ครับเกมนี้ฟินิกฟอร์สวงเยอะซะด้วยครับดูที่ว่าจะเหลือกี่ทีม
โอ้ยแตกหนึ่ง
เล่นครับวิวขึ้นไปครับชน1-2มาแล้วยิงมาครับวิวครับได้มาก่อน1ตรงนี้ซ้ำมา
โอ้โห
ตัดมาสวยๆครับ
เราเริ่มมาเริ่มเร้าเริ่มเร้าอารมณ์เริ่มมาแบบนี้
ลาเลยครับ
ไล่กดไซเรนมาแล้วไซเรนโดนจี้มาตรงนี้คาอูตามหลังมาโนด้าเซเว่นตามหลังแล้วระเบิดตรงนี้หัวแตกเป็น
เฮ้ย โอ้โห
headshot ไปของดีดีฮะที่ตาม support อยู่ด้านหลังแล้วจะป่าตรงนี้
สวย สุด
เวกเตอร์เก็บได้ก็จริงแต่ว่าดีๆซ้อนหลังอยู่ตรงนี้แล้วดีๆ
มาจัดการกับ LGDS ครับจากที่ไทเปครับดาวซ้ำ ETA ไปครับเรียบร้อยตรงนี้
ต่อซ่า
เดี๋ยวโลโลมาครับ easy เลยตรงนี้เก็บไปชิวๆแล้วยังคงยิงอยู่โอ้1 คิวมาให้พี่เถอะตรงนี้ครับเรียบร้อยเดอะครูซครับ
แรงมาก แรงมาก ยอมอะไรโรโร่มาให้พี่ยิงดีกว้า
โอ ยอ่มตายวงครับไม่แบ่งไปหันอย่างนั้นครับแล้วไปบังแรงระเบิด
M79 ฮะ M79 กำลังจะโดนนะครับ
นะพี่บอลครับแล้วเดอะครูซครับโอ้ขึ้นมายิงแจมครับเราได้มา1 kill ตรงนี้ครับเก็บฟูโซ1คนไปครับ
อุ้ยเก็บ 2เลย
เก็บ2ด้วยเป็น double kill มา
โอ้โหเนียนจัดจัดเด้อเดอะคูนะเหลี่ยมแบบนี้แจมยับเลยฮะตรงนี้
ใช่ครับผมโอ้บอกเลยว่า3คนก็สู้ครับบอกเลยสู้ได้แล้วเอาแล้วครับ5ทีมสุดท้ายตรงนี้ก็ทีมลาวส์ครับผมจะมาล้างแค้นได้หรือเปล่า7 kill ที่แบกหลังครับผม
ใช่ฮะเหลือ2เวียดนาม1บราซิลนะ1ไทยฮะตำแหน่งตรงนี้เอามาดีฮะเบิร์ดเดอะสกายฮะโคนอสมาจากไหนไม่รู้หาเดี่ยมได้ดีแล้วบีโอพอเห็นด้านหลังต้องฉีกก่อนเลยฮะ
มาแล้วครับหามุมเล่นแล้ววงไปทาง HQ Esport ครับความท้าทายของ Phoenix Force มาแล้วครับผม
ใช่ฮะ ไทยมาแจมนะครับไทยมาแจมแล้ว
เล่นจ่ายมาแจมครับเดี๋ยวพุทธขอสอยก่อนวงยังเข้าไม่ได้แต่ขอคะแนนคิว12 คิวตอนนี้ที่แบกมา
คะแนนเท่าแชมป์เลยฮะเท่าดับแชมป์โอ้โหดูระเบิดตรงนี้บาเรียทันนะ
ผ่านครับแล้วจะไป 1-1 ใส่เดี่ยวกับทางลาวจากบราซิลครับขอซ้ำแคนมา3-3เอาหน่อยช่างปัดตรงนี้ไล่ไปแล้วน็อกดาวน์มาครับเดอะครูซพลาดแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวนะพยายามจะหาเหลี่ยมยิงแต่ว่าเหลี่ยมมันไม่มีให้ยิงเลยเห็นนิดเห็นหน่อยยังยิงไม่โดนครับโอ้เดอะครูซพลาดไปแนวหน้าตอนนี้หล่นแล้วเอาละครับไล่กันมาครับเราพยายามจะโถก็แลมโบตัดวิวไปได้อยู่ตัด 2น็อก
3-3 ครับ โอ้โหเรามาแล้วครับ เทรด 1-1 เทรด 2-1
2น็อกทำได้ครับตอนนี้เหลือ1-1ครับ
มาดิฮะดึงเพื่อนก่อนจังหวะนี้เรารีบซ้ำตัวของวิวมาเช่นเดียวกันนะ
เฮ้ย HQ ครับ HQ ตามมายิงหลังเราเอาแล้วครับแบบนี้ฟินิกฟอส
โอ้โห
ขอเวลาหน่อยขอเวลาเข้าวงหน่อยจะได้เล่นหรือเปล่าจะได้เล่น
ยังมีเวลาได้ปั๊มครับยังมีเวลาได้ปั๊มอยู่นิดนึงฮะ
เขาอยู่กัน4คนครับแล้วเกมนี้ต้องยกให้ครับสำหรับ HQE
งี้โอ้โหไม่ ให้ทรงให้เสียงนะตรงนี้นะ PTS โดนหงายเข้าไปก่อนหนึ่งแล้วรอรับอย่างนี้ครับ
อีวอสขยับมาแล้วครับ
เอาแล้วครับอีโวตเหมือนจะเข้ามาช่วยหรือเปล่าช็อตนี้ครับแล้วโดนหงายไปถึง3ครับเหลือคนเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ
ช่วยหรือแย่งอะระเบิดลอยมาแล้วนี่ไง
โอ้โหไปครับตามๆกันไป BO บอกว่าอุตส่าห์
ถือว่าตัวของอีวอสโชคดีนะฮะที่มีฟุกโซ่เข้ามาช่วยฮะ
ใช่ครับไม่รู้โชคดีโชคร้ายครับผมตรงนี้ครับฟุกโซบอกกำลัง on fire เลยยังมันตรงนี้ครับผมเก็บไปไม่หมดตี้ขอลงกับอีโวแล้วกันแล้วเหลือแค่แซม13คนเดียวเท่านั้นนะครับผมเล่ามาสะบัดได้แล้วเหมือนจะกลายเป็น one on one แล้วหรือเปล่าเขายังเหลือ2เขายังเหลือ2แล้วงานเข้าไปอีกหนึ่งให้แซม13ช็อตนี้นะเลือดเหลือ7เท่านั้นครับท่านผู้ชมครับแล้วพยายามที่จะซ้ำเอาคะแนน
เอ้า 1-1
kill ให้ได้เยอะที่สุดครับตรงนี้สติกำลังจะไปเลยด้วยอีโวแซม13ต้องวัด 1-1 ตรงนี้กระสุนเขาหมด reload เข้ามากระโดดปาดเรียบร้อยครับผมฟูโซบอกจัดไป6ช็อตนี้
โอ้เทรดทำจริงๆฮะไอ้วอลมันบังทุกทิศทุกทางไปหมดแล้วอ้าวเดี๋ยวคูสฮะ
เอาหงาย
ดราโกฮะเอาคืนกันบ้างอันนี้คือ headshot เลยฮะ
เอาแล้วครับผมฟอสเข้ามาได้แล้วครับพี่บอลครับเข้ามาเนียบเนียบเลยด้วยแล้วคุณน้อยครับได้ตัวของโจนะไปก่อนแล้วคาอูนได้ดีๆไปครับตรงนี้ครับช่วยกันยิงได้ดีครับสำหรับตัวของเราครับ
โอ้ยเจ้านะ ทีมไทยเจ้านะเหมือนจะโดนซ้ำอยู่ฮะอาการไม่ดีเสียไปก่อน1คนนะทางฝั่งของฟินิกฟอร์ส
เอาแล้วน็อกดาวน์เพโซนไปครับดีๆตรงนี้ครับผมแล้วเราครับคุณน้อย
score kill ค่อนข้างที่จะสูงเลยฮะดูดิใหม่กันแล้วฟุกโซ่เล้าฟุกโซ่เล้าวนอยู่ตรงนี้ฮะโคนอสสายกระสุนมาตรงนี้ดาว10
โอ้
kill แล้วนะครับ
เยอะมากครับสำหรับ
เอ้าแตก2ต้องรีบช่วยก่อนเลยฮะอาการแบบนี้แต่เฟอร์เดอร์เองก็กระอักกระอ่วนพอสมควรนะ
เข้ามาเล่นตรงนี้ครับแล้วหงายเอาคะแนนไปก่อนซาซ่าสุดท้ายไปครับโจ๊กเกอร์ก็ไม่มีเลือดด้วยครับโดนเพโซนเข้าไปเรียบร้อยเหลือดาโกคนเดียวเท่านั้นครับผมและ kill feed ที่เด้งขึ้นมาเป็นโนบุครับตรงนี้ได้ตัวของวิวจากตัวของเราชไปก่อนครับผม11 kill มาแล้วจากตัวของเราชแต่เหลือแค่2เท่านั้นครับและไซเลนจบอันดับ6ไปเป็นที่เรียบร้อยฟินิกฟอร์แลมโบมาจากไหนไม่ทราบได้ตัวของคุณน้องไปก่อนด้วยครับและโนด้าเหมือนกำลังกระโดดไปอีกหนึ่งแล้วก็โดดลงไปก่อนครับผมเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่สวยสักเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับ
อุ้ย มาดิ ด้วยซ้ำไปฮะ
แล้วมาหนึ่งทีโนด้าหงายเดอะคูด
อุ้ย
headshot ไปก่อนช็อตนี้ โคโน่มาแล้วพยายามจะชุบอยู่เอาชัวร์ก่อนครับอย่างน้อยขอคนเยอะไว้ก่อนแล้วระเบิดแฟลชเข้ามา1ทีระเบิดแฟลชเข้ามา2ทียังทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ครับโนด้าบอก
ด้านหลังบีบมาแล้วครับไทยโดนบีบ
option หมดแล้วครับตอนนี้ครับเหลือแค่ยาเท่านั้นครับเลือดก็ไม่เต็มด้วยครับและยามีแค่1กล่องตรงนี้ครับระเบิดย้อยๆเข้ามาก่อน1ทีแล้วยังไม่ได้ครับฟินิกฟอร์พร้อมกับวงที่กำลังจะเข้ามาแล้วฟังกี้เอ็มระเบิดดักเอาไว้ก่อน1ทีแล้วเล้าโดนนมบุกเก็บไปครับจมดับ4ไปตรงนี้ครับและ
นี่ F19
M79 เข้ามา1ทีเดอะคูได้ตัวของฟังกี้เอ็มไปก่อนครับแล้วสุดท้ายเด็กหลงน็อกดาวน์จากเพโซนไปครับต้องเล่นแค่ 2 แล้วครับผมแล้วโดนติด
ติดไอวอลตัวเองครับติดไอวอล
ice wall ตรงนี้แล้วเหลือแค่แลมโบ้คนเดียวนั้นแลมโบ้บอกขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยแต่ตรงนี้ไม่ไหวครับผมถอยเหมือนกันแล้วคุณน็อตตอนนี้ครับได้โดนทิกกี้ไปก่อนครับท่านผู้ชมและแอมซาวซ่าครับบุกเข้ามาดาร์กตรงนี้ได้โชยุกลับคืนไปด้วยครับ
เก็บหนึ่ง
headshot เข้ามา1ทีครับเอาแล้วแต่เหมือนจะยังซ้ำไม่ได้หรือเปล่าแล้วซ้ำมาครับจากเบิร์ดเดอะสกายครับ
โอ้โหดูเลิกลักกันสุดๆครับ FR ตอนนี้ครับ
ออกมาด้านข้างแล้วโดนตัดไปครับแล้วตรงนี้ครับผม
เฮ้ยเหลือแลมโบ้
โอ้หนึ่งทีครับจะเข้ามาเล่นแล้วเขาซ้ำก่อนแล้วซ้ำนานเกินไปแล้วระเบิดย้อยๆเข้ามาอย่างนี้เรียบร้อยวิวซ้ำออกจากเกมไปครับ
ตะลุมบอลกันตรงข้างหน้า
นี่จะกลายเป็น5เกมที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้แน่นอนจังหวะเข้ามานวลขนาดนี้โจ๊กเกอร์ได้เข้าไปก่อน1ครับแล้วชินได้ตัวของไอแอมซาซ่าไปด้วยครับ
โอ้แล้วตัดมาตรงนี้ครับแล้วชินน็อกดาวน์มาครับดาโก้เหลือคนเดียวค้ำไว้กับทาง First Rider และค้ำไม่ไหวครับผมโจนทางด้านของบิโอเข้ามาปิดไปเรียบร้อยจบอันดับ10ครับกิกแฟนตามหลังมาประกบติดๆและนี่ครับพยายามจะยิงเช็คเหมือนกันครับแล้วเหลือ3คนนะลูกซองคนละกระบอกเข้าไปเล่นที่แคบสักหน่อย ตัดมาครับตัดมาตัดไปไล่มาติดๆเอ็กแซกครับแนวหน้าตัดขึ้นมาติดไอวอลครับอาจจะบุกกันช้าสักหน่อยครับแล้วโคนอนครับไปตัดกับเอสมาเหมือนกันครับ
โอ้โหได้ไปอีกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับกิ๊กแฟมครับระหว่างที่รออยู่ตรงนี้ BTS หงายไปก่อน1ตีแล้วมาช่วยตรงนี้ครับผมมาช่วยเขาเอาออกจากเกมครับท่านผู้ชม
โอ้ไล่มาดีครับแล้วเก็บไปเป็น double kill ครับบีเบิร์ดเดอะสกายเข้ามาต่อครับบีโอตรงนี้ปาระเบิดมาเช็คครับพยายามจะหาเล่นครับแล้วตรงนี้ไซเลนไปตัดอีกโลกด้านหนึ่งครับกับทางของ VP Sport
โอ้สกายตัดไป1ได้มา1แต้มตรงนี้ครับ BO ครับรอรับอยู่ครับแล้ววงบีบเข้ามาตรงนี้ครับพวกเขา2คน2ตี้ตรงนี้โดนวงทั้งหมดครับ
โอ้ไปครับไล่มา เล่นกันนอกวงกดดันกันยาวๆครับแล้วติดมาไอ้วอลลงมาครับเจอดักตรงนี้แล้วโอ้ซอกแคบครับลูกซองอัดหน้าไปและกิ๊กแฟมเหลือคนเดียวครับและนี่คือครั้งแรกที่ผมได้เห็นกับการบวกปะทะดีๆจากกิ๊กแฟมมาเลเซีย
เอาแล้วตรงนี้ท่านผู้ชมครับผมหงายไป1หงายไป2รอจะซ้ำอยู่ครับแล้วซ้ำเอาคะแนนก่อนครับ
โอ้
1 2ปึ๊บมันติดโคโน่ครับระเบิดมันยังไม่ลงแหล่งอีกสักลูกไปตรงนี้และรู้แล้วครับว่าเขาจะปามาถอยก่อนครับสำหรับตัวของ VIP ครับไม่ซัมมาโร่แล้วตรงนี้นะครับผมได้ไปก่อนแล้วเดซัมมาโร่ตรงนี้นะครับซ้ำออกไปแล้ว
ครับ
double kill จากเขาครับ
นะครับ
และ HQ ที่อยู่ด้านล่างครับท่านผู้ชมครับ
ไม่มีใครมาดึงฮะ
EVO ครับสตรีทมาแล้วเพื่อนถนนตรงนี้นะครับผมและ BTS ไปแล้วครับตัวแซม13ปิดไปและสตรีทตรงนี้ได้ตัวของ Neo มาแล้วซ้ำไปก่อนเลยครับได้มาอีก1 kill ครับและฟินิกฟอร์เดอะคูครับฟังกี้เอ็มครับมา1
โอ้โห
kill แล้วครับผม
support มาโอ้นั่นไงครับ
เอาแล้วท่านผู้ชมปุ๊บไม่ตากแดดตรงนี้เรียบร้อยอับกันไปตรงนี้แล้ว3 kill มาแล้วท่านผู้ชมครับแล้ว trade กันไปได้ตรงนี้นะสำหรับตัวโจ้นะ แต่ได้แค่น็อกดาวน์เท่านั้นครับยังมากกว่านี้ไม่ได้
เรื่อยๆครับแต่ยังดีนะ
เดอะคูดเอ้ย
เฮ้ย ได้จริงเปล่า
ไม่เล่นจัดนะท่านผู้ชมนะตรงนี้
วงสุดท้ายอยู่ที่พวกเราอีกแล้วครับผม
เอาแล้ว
เอาแล้วหยุดไม่อยู่จริงๆครับเขาตัดกันเองนอกวงครับ
แล้วดีๆตรงนี้ครับไปตัดตัวของสตรีทมาได้อีกหนึ่งครับอีโวตัวของฟินิกฟอร์สครับก็รอจังหวะในการที่จะตัดไซเลนด้วยเหมือนกันครับไม่ให้เขาเข้าวงมาได้นั่นเองดีๆมาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคูช่วยยิงด้วยครับสแปมมาเรื่อยๆครับแล้ววงกำลังจะบีบในอีก5วิตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับผมเหลือ2ก็จริงครับแต่ยังมีโอกาสในการที่จะคว้าบูย่าในเกมสุดท้ายนี้ไปครับ
ใช่ครับผมรอครับจับตาดูดีสุดท้ายแล้ววงบีบพวกเขาออกมาครับแล้วเดอะครูซต้องยิงครับยิงกดไปสบายๆกดไปครับแล้วพื้นที่อับแบบนั้นครับไล่มายิงต่อเนื่องครับรอเลยครับวงไล่มาชัยชนะก็ตามมาติดๆอีกนิดเดียวเท่านั้นครับเราจะชนะแล้วครับผม
เอาแล้ววงเข้ามาอย่างนี้ครับแล้วเจ็บกันทุกคนครับและดักมุมเล่นอยู่ตรงนี้โจ้ครับโจ้นะตรงนี้ครับแล้วเป็นเดอะคูดครับ
เดอะครูซ
M79 เข้ามาเฉยเลยครับแล้วสกายไปเก็บตัวของอีโวมาได้ครับแล้วสุดท้ายตรงนี้ครับเข้ามาทีละ1เม็ด2เม็ด3เม็ด
เฮ้ย สุดยอด
และเรียบร้อยครับฟินิกฟอยครับผม
เรียบร้อย